สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องจุดกำเนิดของมนุษยชาติเลยค่ะ ตามทัศนะของอิสลาม
ครับผม
โดยดูจากเรื่องราวของอาดัมบรรพบุรุษคนแรกของเรานี่เอง แหล่งข้อมูลที่เรามีทั้งจากคัมภีร์ ทั้งบทความต่างๆ เนี่ย จะพาเราไปสำรวจตั้งแต่การสร้างท่านเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็เรื่องการทดสอบในสวนสวรรค์ จนถึงบทเรียนสำคัญมากๆ เรื่องการขออภัยโทษค่ะ
ครับ เรื่องราวของท่านนบีอาดัมเนี่ยถือเป็นรากฐานความเข้าใจเกี่ยวกับมนุษย์เลยนะครับ และก็พันธกิจของเราบนโลกนี้ด้วย วันนี้เราก็จะมาดูกันครับว่ารายละเอียดต่างๆ แล้วก็แง่คิดที่เราสกัดมาจากแหล่งข้อมูลเนี่ยบอกอะไรกับเราได้บ้าง
น่าสนใจมากเลยค่ะ คือเรื่องมันเริ่มตอนที่อัลลอฮ์แจ้งกับเหล่ามาลาอิกะห์หรือทูตสวรรค์ใช่ไหมคะ ถึงความประสงค์ที่จะสร้างคาลิฟะห์
ครับผมคอลีฟะห์
หรือผู้สืบทอดบนโลกนี้ ซึ่งก็คือมนุษย์คนแรกท่านอาดัมที่สร้างมาจากดิน
ใช่ครับ
ตอนนั้นเหมือนเหล่ามาลาอิกะห์ก็มีคำถามเหมือนกันใช่ไหมคะ แบบจะสร้างผู้ที่จะมาทำให้เกิดความเสียหายหรออะไรแบบนี้
ถูกต้องครับ ก็มีคำถามขึ้นมา คือสะท้อนความสงสัย แต่ก็เหมือนเป็นการเปิดประเด็นถึงธรรมชาติของสิ่งที่อัลลอฮ์กำลังจะสร้างขึ้นมา ส่วนกระบวนการสร้างเนี่ยแหล่งข้อมูลระบุว่ามาจากตีนนะครับ
ตีน
ครับ คือดินที่ผสมกับน้ำผ่านขั้นตอนต่างๆนะครับ จากดินเหนียวดินดำจนเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา แล้วอัลลอฮ์ก็ทรงเป่าวิญญาณเข้าไป
จุดสำคัญมาก ๆ เลยก็คืออัลลอฮ์ทรงสอนชื่อต่างๆ ให้อาดัม
ค่ะ การสอนชื่อ
ใช่ค่ะ เป็นการให้ความรู้ความเข้าใจในสรรพสิ่งที่เหนือกว่าสิ่งถูกสร้างอื่น ๆ แม้แต่มาลายกิกะ ในแง่นี้ ชื่ออาดัมเองก็ยังเชื่อมโยงกับคำว่าอาดิมที่แปลว่าพื้นผิวโลกหรือดินด้วยนะคะ
อ๋อ การมอบความรู้นี่เองนะคะที่แสดงถึงสถานะพิเศษของมนุษย์ แม้ว่าจะมาจากดินก็ตาม
ครับผม แล้วหลังจากนั้นท่านอาดัมกับท่านฮาวา หรือเอวา ก็ได้ใช้ชีวิตในสวนสวรรค์ที่เรียกว่าจันนะใช่ไหมคะ แบบสุขสบายเลย
ครับ คืออยู่ในนั้นอย่างสุขสบาย ได้รับอนุญาตให้บริโภคทานได้ทุกอย่างเลยนะครับ ยกเว้นอย่างเดียว
ก็คือต้นไม้ต้องห้าม
ใช่ครับ ต้นไม้ต้องห้ามแค่ต้นนั้นต้นเดียว แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยอิบลิสหรือชัยฏอนที่ก่อนหน้านี้ปฏิเสธคำสั่งอัลลอฮ์ไม่ยอมก้มกราบอาดัมเพราะความหยิ่งยโสว่าตัวเองเหนือกว่า เพราะมาจากไฟเนี่ยก็ถูกขับออกจากความเมตตาของอัลลอฮ์ไป
แต่ก็ไม่ได้หายไปไหนใช่ไหมคะ
ไม่ได้หายไปไหนครับ ประเด็นเรื่องสวนสวรรค์นี้ก็น่าสนใจนะครับ มีนักวิชาการบางท่านให้ทัศนะว่าสวนที่ท่านอาดัมอยู่เนี่ยอาจจะไม่ใช่สวรรค์นิรันดร์แบบที่เรารู้จักที่เราผู้ศรัทธาในโลกหน้า
อ๋อเหรอคะ
ครับ แต่อาจจะเป็นสถานที่ทดสอบเฉพาะกาลมากกว่า แล้วถึงแม้อิบลิสจะถูกขับออกไปแล้วเนี่ย มันก็ยังหาทางล่อลวงจากภายนอกได้
ยังไงคะจากภายนอก
โดยวิธีการที่เรียกว่าวิสวาสนะครับ คือการกระซิบกระซาบยุยงในใจทำให้อาดัมกับฮาวาเนี่ยเกิดความหลงลืมคำสั่งขึ้นมา
ความหลงลืม
ครับ จนไปละเมิดข้อห้ามในที่สุด อันนี้ก็แสดงให้เห็นถึงเจตจำนงเสรี และก็ความอ่อนแอที่อาจเกิดขึ้นได้ในตัวมนุษย์เรานี่แหละครับ
แล้วพอรู้ตัวว่าทำผิดพลาดไป ทั้งสองท่านก็เสียใจทันทีเลยสำนึกผิด อันนี้คือจุดที่ต่างจากอิบลิสมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ต่างกันชัดเจนเลย อิบลิสพอทำผิดก็โทษอัลลอฮ์ยืนกรานในความผิดของตัวเอง แต่ท่านอาดัมกับฮาวาเนี่ยยอมรับผิด และก็แสวงหาการอภัยโทษ
ค่ะ อัลลอฮ์ก็เลยทรงสอนถ้อยคำสำหรับขออภัยโทษให้
ถูกต้องครับ นี่คือหัวใจสำคัญของหลักการเตาบัตหรือการสำนึกผิดกลับตัว และอิสติกฟอร์การขออภัยโทษในอิสลามเลย มันไม่ใช่แค่พูดขอโทษนะครับ แต่คือการยอมรับผิดจากใจจริง เสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป แล้วก็ตั้งใจแน่วแน่ว่าจะไม่กลับไปทำอีก
ค่ะ
ความผิดพลาดของอาดัมเนี่ยจริง ๆ แล้วมาจากความหลงลืม ไม่ใช่การท้าทายอำนาจโดยตรง พอท่านสำนึกผิดจริง อัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตายิ่งก็ทรงตอบรับและให้อภัย
เป็นบทเรียนที่สำคัญมากเลยนะคะว่าประตูสู่การอภัยโทษเนี่ยเปิดกว้างเสมอ
ครับผมสำหรับผู้ที่สำนึกผิดจริง
ถึงแม้ว่าจะได้รับการอภัยโทษแล้วนะคะ แต่ผลของการละเมิดข้อห้ามก็คือทั้งสองท่านถูกส่งลงมายังโลกมนุษย์
ครับ
ซึ่งจริงๆก็เหมือนจะสอดคล้องกับแผนการเดิมของอัลลอฮ์อยู่แล้วที่จะให้มีคอลิฟะห์บนโลกนี้
ถูกต้องครับ สอดคล้องกับแผนเดิม แล้วก็มาพร้อมกับคำเตือนถึงความเป็นศัตรูที่จะมีตลอดไประหว่างมนุษย์กับชัยฏอน ดังนั้นการลงมายังโลกเนี่ยไม่ใช่แค่การลงโทษอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการเริ่มต้นพันธกิจ
เริ่มต้นภารกิจ
ใช่ครับ ในฐานะคอลิฟะและศาสนทูตท่านแรกด้วย ท่านอาดัมมีหน้าที่นำทางลูกหลาน ให้รู้จักอัลลอฮ์องค์เดียว แล้วก็ดำเนินชีวิตตามแนวทางที่พระองค์ประทานให้ ที่เราเรียกว่าดีน
แปลว่ามนุษย์ไม่ได้ถูกส่งมาเฉยๆ แต่มีเป้าหมายมีแนวทางมาตั้งแต่แรกเลย
ใช่ครับ ไม่ได้เคว้งขวาง มีเป้าหมาย มีแนวทางกำกับมาตั้งแต่ต้นเลย นอกจากนี้เนี่ยการสร้างอาดัมที่ไม่มีทั้งพ่อและแม่เนี่ยยังถูกนำไปเปรียบเทียบกับการสร้างท่านนบีอีซาหรือเยซูที่ไม่มีบิดา
อ๋อ เพื่อจะเน้นย้ำถึงอำนาจของอัลลอฮ์
ถูกต้องครับ เพื่อยืนยันในอำนาจอันสมบูรณ์ในการสร้างสรรค์ของอัลลอฮ์นั่นเอง
สรุปแล้วเรื่องราวของท่านอดัมก็เป็นการเดินทางที่ครบถ้วนมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่การสร้างที่น่าอัศจรรย์ การเผชิญบททดสอบ
ครับ
การเรียนรู้จากความผิดพลาด การได้รับความเมตตา การอภัยโทษ แล้วก็สุดท้ายคือการแบกรับพันธกิจที่ยิ่งใหญ่บนโลกนี้ มันสะท้อนภาพของมนุษย์เรานะคะ ที่มีทั้งจุดอ่อน มีความเปราะบางต่อการล่อลวง แต่ในขณะเดียวกันก็มีศักยภาพที่จะเรียนรู้สำนึกผิด แล้วก็กลับมาสู่ทางที่ถูกต้องได้เสมอ
เป็นบทสรุปที่ดีมากครับ แล้วก็มีอีกแง่มุมหนึ่งที่ผมว่าน่าขบคิดต่อนะครับ คือการที่เราลองใคร่ครวญเรื่องราวต้นกำเนิดของเราเนี่ยให้ลึกซึ้งขึ้นไปอีก
ค่ะ การใคร่ครวญ
ครับ การเข้าใจจุดเริ่มต้นของเรา ศักยภาพที่เรามี ทั้งด้านดี ด้านที่อาจจะผิดพลาดได้ ความสำคัญของการสำนึกผิด การขออภัยโทษ แล้วก็การตระหนักว่ามีแนวทางจากพระเจ้าคอยนำทางเราอยู่เสมอ สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยจะช่วยให้เรามองเป้าหมายในชีวิตปัจจุบัน ความท้าทายต่างๆ หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้า กับเพื่อนมนุษย์ด้วยมุมมองที่เข้าใจและมีความหมายมากขึ้นได้อย่างไรบ้าง
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ
ครับ อันนี้ก็เป็นคำถามที่เราอาจจะฝากไว้ให้ลองไปคิดต่อกันดูนะครับ